สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน หลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นต้นไม้ชนิดนี้มากันบ้างแล้ว แต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยชินตาสักเท่าไหร่นะคะสำหรับต้นไม้นี้ก็คือต้นว่านนกคุ้มค่ะ ซึ่งในวันนี้ Panisa MJ smile จะนำเรื่องราวของต้นว่านนกคุ้มมาฝากกัน ซึ่งเป็นเรื่องราวน่าทึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ ต้นว่านนกคุ้มนะคะ ก็เป็นว่านโบราณ เป็นว่านมงคลค่ะ คนไทยเราก็เชื่อกันว่านกคุ้มก็จะมาช่วยรุมเรียกทรัพย์ หรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่เรานำมาใช้บูชา เพื่อให้คุ้มครองแล้วก็แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ รวมไปถึงช่วยเรียกทรัพย์สินเงินทองเข้ามาหาผู้ที่ปลูกต้นไม้นี้ไว้ค่ะ ต้นว่านนกคุ้มหรือว่านนกคุ่มนิยมปลูกเป็นไม้ประดับกันมากนะคะ เพราะว่าใบของเขาค่ะจะมีลักษณะที่สวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใคร ใบของเขาจะมีลวดลายที่หลากหลายนะคะ ใบของเขาค่ะจะมี ลักษณะลวดลายต่างๆนะคะ ที่เป็นลายประด่าง คล้ายกับ ลายประของปีกนกคุ้มนะคะ ที่กระจายแต้มอยู่ทั่วทั้งใบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีดอกสีม่วงเล็กๆค่ะ ซึ่งแต่ละดอกนั้นก็จะมีกลีบอยู่4กลีบ กระจายกันอยู่นะคะ ตามซอกโคนต้นของต้นว่านนกคุ้มเหมือนที่เห็นแบบนี้ แล้วก็เขาจะเป็นต้นไม้ค่ะ ที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนใคร เมื่อเราปลูกเขารวมกันกับต้นว่านอื่นๆ ใบของเขาที่มีความโดดเด่นจะแยกลักษณะออกมาให้เห็นได้แบบชัดเจนในแบบที่ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ นอกจากจะปลูกเขาเป็นไม้ประดับแล้ว เรายังปลูกต้นว่านนกคุ้มเป็นไม้ฟอกอากาศได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าต้นไม้นี้เขาจะช่วยขับสารพิษต่างๆ จากบริเวณที่เราอาศัยอยู่ได้ โดยอาจจะปลูกไว้ตามบริเวณแนวดินรอบอาคารบ้านเรือนของเรา หรือปลูกเขาใส่กระถางแล้วก็ตั้งเอาไว้นะคะ วางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องนั่งเล่น หรือตามบริเวณจุดต่างๆที่เราต้องการ ก็จะช่วยทำให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ การปลูกก็ทำได้ง่ายๆ เราจะแยกหัวเล็กๆที่เขาอยู่ในดิน แล้วก็นำออกไปปลูก ก็จะเกิดต้นใหม่แทงขึ้นมา เหมือนแบบที่เห็นนี้ค่ะ ดินที่ใช้ปลูก เราก็ใช้ดินปลูกผสมสำเร็จก็ได้ แต่ที่เขาชอบนะคะ ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี ชอบแดดร่มรำไร เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ต้นว่านนกคุ้มของเรามีใบสวย แล้วก็มีใบโตแบบที่เห็นนี้ได้ค่ะ ต้นว่านนกคุ้มเป็นไม้มงคลโบราณที่น่าปลูกไว้มาก ด้วยเหตุที่คนโบราณเขาเชื่อกันว่าว่านตัวนี้จะช่วยคุ้มภัยอันตรายให้กับผู้ที่ปลูกแล้วก็คนในครอบครัว ทั้งภัยจากอุบัติเหตุต่างๆ ภัยจากสิ่งอัปมงคล ภูตผีมนต์ดำทั้งหลาย รวมไปถึงช่วยคุ้มครองบ้านที่อยู่อาศัยให้แคล้วคลาดจากไฟไหม้ ได้ทราบเรื่องราวอันน่าทึ่งของต้นว่านนกคุ้มแบบนี้แล้ว ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่าน ที่กรุณาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยกันค่ะ